สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เป็นเด่นตัวเดียวนะคะ สูตรใหม่ งวดแรกนะคะได้แปด เข้าที่แปดหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะได้เก้า เข้าที่เก้าหลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะได้แปด เข้าที่แปดหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้ห้า เข้าที่ห้าหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะได้ห้า เข้าที่ห้านะคะ หลักสิบ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ หกนะคะ บวกหนึ่งบวกเก้านะคะ เป็นสิบหก ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือหกนะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่นหลักพัน ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่สองหลักร้อยนะคะ หกนะคะ บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกเก้าหลักร้อยได้สิบหกตัวเลขที่ได้ก็คือหกนะคะทุกคน